ครับกับสวัสดี FC รอบ5 ทุ่มนะครับ เซียนนาดีกำลังวาสีนอนนะครับ ก็ตัวเลขแนวทางรอบนี้เพิ่นส่งมาให้เด็กนะครับ ของอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ครับมารอบเด็กก็สิลงให้พี่น้องเฮารอบเด็กเด้อครับเด้อ เพราะว่า มันจ่อแล้วครับมันจ่อเวลาแล้วมื้ออื่นก็เลขออกแล้วนะครับ เซียนนาดีก็ลุกมา ทำคลิปต่อลงให้พี่ให้น้องเฮาต่อนะครับ ครับรอบนี้เพิ่นเอามาให้มันเป็นเลข เลขหลักนะครับเลขหลักของอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ก็ให้ FC ครับเอาไป FC มักหลักใดนะครับก็จังค่อยวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับเซียนนาดีก็สิวิเคราะห์ซอย FC คือกันนะครับ เลขเพิ่นสิมีอยู่หลัก5หลัก4นะครับหลัก6หลัก7นะครับ แต่ว่าแต่ละหลักสิมีอยู่ประมาณ3คู่นะครับ ครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ แม่นนะครับของอาจารย์อ.ปากน้ำเลขหลักเพิ่น หลัก4หลัก5หลัก6หลัก7ครับ เดี๋ยวเซียนนาดีสิ จับคู่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ ครับหลัก4หลัก5หลัก6ครับ หลัก4ครับก็จะมีอยู่3คู่นะครับ ก็มี4 2นะครับ4 1ครับ บ่แม่นว่าให้ซื้อเบิดลงทุนเบิดทุกตัวเด้อครับเด้อเซียนนาดีเอามาลงให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่งสำหรับท่านใดที่บ่มีแนวทางนะครับ บางท่านอาจสิมักหลัก5บางท่านอาจสิมักหลัก6นะครับบางท่านอาจสิมักหลัก7อาจมักบ่คือกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นจับหลักมาให้เด้อครับเด้อ เพิ่นจับหลักมาให้ อันนี้ก็52นะครับ52ครับ52 51นะครับเลขวิ่งเพิ่นบ่ได้ให้มานะครับรอบนี้52 51 50นะครับ หลัก6นะครับหลัก6ก็มี6 2ครับ6 3นะครับ6 4หลัก7เด้อครับเด้อบัดนี้7 2นะครับ7 3 7 4ครับ ครับเลขหลักก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิ ขีดไว้ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไป จังค่อยบ่งงนะครับ ครับ FC มักหลักสี่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพิ่นว่าออกแท้แน่นอนนะครับ ถ้าจับหลักได้นะครับ FC ท่านใดมีเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเลขเด่นมาทางอื่น ก็มาเบิ่งใส่คู่นี่นะครับใส่ชุดนี้ ครับนี่เด้อครับเด้อ อันนี้หลักสี่นะครับ หลักห้า หลักหก หลักเจ็ดนะครับเรียกหลักนะครับอันนี้ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เลขหลัก อ ปากน้ำ ครับเพิ่นสิฟันธงโค้งสุดท้ายนี่คือสิบ่ทันดอกเพิ่นว่าประมาณช่วงเที่ยงนะครับเพิ่นว่าตัวเลขจั่งค่อยสินิ่งนะครับ ครับนี่คือหวยรัฐบาลไทยอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับหลักสี่นะครับหลักสี่ก็มี42 41 40นะครับเด้อ52 51 50นะครับ62 61 6 62 63 64นะครับ72 73 74นะครับเด้อ ครับ FC ท่านใดมักหลักใดนะครับก็มีตัวเลขทางอื่นมา ก็สามารถเอามาเทียบได้นะครับเด้อ เอามาเทียบกับของเพิ่นได้ ถ้าเซียนนาดีเอามาลงก็สิบ่ทันดอกครับเพราะว่าเวลามันจ่อ FC ก็สิเบิ่งบ่ทันนะครับเพราะว่า เพิ่นสิว่า โค้งสุดท้ายหรือว่าตัวเด่นของเพิ่นเพิ่นสิบอกมาอยู่ประมาณ เที่ยงนี่แหละครับเที่ยงกว่าๆมันก็เวลามันเหลือน้อยแล้วครับก็เลยสิบ่ลงให้พี่ให้น้องเรา เพิ่นว่าเอาแต่ชุดนี้มาลงให้ FC เบิ่งก็ได้เพิ่นว่า ครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องบัดนี้ ครับท้ายคลิปนี้ก็ เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเฮารอบนี้ก็ขอให้โชคหมานไปนำกันนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันนะครับกับหวยรัฐบาลไทย ครับ ครับสำหรับเซียนนาดีมักนะครับมักตัวเลขรอบนี้ก็มีอยู่ 41นะครับ4151นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นบ่มี เพราะว่าเลขเซียนนาดีมีอยู่2คู่นี่นะครับ กับอีกซุมอื่นบ่มีเขาอยู่ในนี้นะครับ กับเลข ตัวนี้นะครับ415163นะครับ ที่เซียนนาดีมัก เป็นการส่วนตัวเด้อครับเด้อ ครับก็ FC เฮา เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ เซียนนาดีก็ อยากให้พี่ให้น้องเฮามีโชคมีหมานไปนะครับดึกปานใดก็ตื่นขึ้นมานะครับเพอเสียง เพิ่นส่งมาทางไลน์นะครับ ส่งมาทางไลน์ให้เซียนนาดี เซียนนาดีก็เลย ยังกำลังพันหลับครับ กำลังว่าสินอนแล้ว ก็เลยมาลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ ครับนี่ ตัวเลขที่เพิ่นส่งมาให้เด้อครับเด้อ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยหลักฐานนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆไปเด้อพี่น้องรอบนี้ก็ได้เงิน มากินมาใช้มา นั่นนะครับกับโชคลาภก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคน มีโชคมีหมานไปนำกันนะครับ ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอให้พี่น้องเฮาโชคดีเด้อครับเด้อสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ